สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาบอกเล่าชีวิตของคนที่อยู่ในออฟฟิศนะคะ ที่ทำงานนะ ก็ทำงานตั้งแต่เช้านะคะ จนเย็นก็ไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายหรืออะไร อาหารที่เราทานนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภท อาหารจานเดียวตามสั่งอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้รับ ผักนะคะ พืชผักที่เป็นไฟเบอร์เพียงพอที่ร่างกายเราเนี่ยจะขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะน้อยมากเลย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับการแนะนำมานะคะว่ามันจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ชื่อว่าไฟโบรติกนะคะ เป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะ ดีท็อกลำไส้ของเราได้ ลำไส้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลย ยาวมากเลยในร่างกายคนเรานะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ เราก็ทำอะไรล่ะ โอเค ลองมาชิมตัวนี้ดูนะคะ ในหนึ่งกล่องตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ผลิตภัณฑ์นะคะ ออกมาเป็นซองๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยกล่องนึงเนี่ยก็จะมีแบบนี้สิบซอง สิบซองด้วยกันนะคะ เขาจะช่วยทำอะไรได้บ้าง ตะกี้นี้บอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วทานอาหารเนี่ยไม่ได้ครบถ้วนห้าหมู่นะคะ ผักก็ไม่ได้ทาน วิตามินเกลือแร่ผลไม้อะไรเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเลย เขาทำงานยังไง เขาก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะ ที่ไปช่วยเป็นอาหาร ของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรานะคะ จุลินทรีย์ตัวดีจริงๆในลำไส้ของเราเนี่ยเราจะมีทั้งจุลินทรีย์ดีแล้วก็จุลินทรีย์ที่ไม่ดี เขาจะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีทำให้จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ กินก็แข็งแรง แข็งแรงก็ทำงานไปย่อย อาหารที่มันอยู่ตรงนั้น ทีนี้จะเปรียบเทียบทำไมถึงต้องทานตัวนี้นะคะ ใครต้องทานตัวนี้บ้าง ทำไมถึงต้องทานตัวนี้ จะบอกว่าทุกคนสามารถทานได้นะคะ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขา ท้องผูก มีใครที่ที่ที่ถ่ายยากมั่ง ไปนั่งห้องน้ำปุ๊บ ก็ใช้เวลานานนะคะ เป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะออกประมาณนี้นะคะ หรือว่าคนที่ท้องผูกอาจจะเป็นวันนี้เจอนะคะ มาบอกเล่ากันเนี่ย ใช้เวลาสามวันนะคะ สามวันถ่ายที สามวันถ่ายที โอ้โห จะทำภาพให้เห็นเลยว่า ถ้าสมมุติว่าเราทานอาหารนะคะมีพวกเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ค้างอยู่แล้วเราไม่ได้ล้างจานนะคะ เป็นเวลาสามวันทิ้งเอาไว้ เกิดอะไรขึ้น จะบอกว่าเน่าไหมคะ เน่านะ ไอสิ่งที่มันเน่าตรงนี้เนี่ย คิดดูในสภาพในในท้องเราในลำไส้เรานะคะ ในพุงเรา แล้วเราก็กินอาหารเข้าไปแล้วมันไม่ถ่าย เกิดอะไรขึ้นคะ ก็เน่าอยู่ในลำไส้ ใช่ไหม เน่าตรงนี้เสร็จแล้ว พอตอนเช้าเขาก็ต้อง ร่างกายเราจะทำงานตามปกติใช่ไหมคะเขาก็จะไปเอาสารอาหารจริงๆก็คือขี้ของเราเนี่ยแหละนะคะที่อยู่ในลำไส้ตรงนี้เนี่ยแหละที่มันเน่าๆแล้วเนี่ยเอากลับมาเป็นอาหารให้เราใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าหน้าเราเนี่ยมันก็เลยจะไม่ผ่องใสนะคะหน้าไม่ใสนะคะก็จะผิวกร้านเลย บางคนเนี่ยจะมีกลิ่นปากนะคะหรือว่ากลิ่นตัวแรงเนี่ยคือมีของเสียอยู่ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะดีท็อกเอาของเสียออกจากลำไส้เรานะคะ ทานแค่วันละหนึ่งซองวันละหนึ่งซองเท่านั้นเพราะนั้นกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะทานได้ทั้งหมดเนี่ยสิบครั้งนะคะวันละหนึ่งซองเท่านั้นก่อนนอนก็ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงในการที่ทำงานนะคะตื่นเช้ามาแล้วก็จะเข้าห้องน้ำแบบสบายเลยก็คนเพื่อนที่มานะคะที่เขาบอกเล่าให้ฟังเขาเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่มาแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยท้องผูกใช่ไหมคะสามวันถ่ายทีเขาก็ทานตรงนี้เนี่ยไปติดต่อกันเนี่ยประมาณสองวันปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นค่ะ เข้าห้องน้ำนะคะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ปวด ไม่ปวดนะคะก็เข้าแล้วก็ไม่ปวดคือหมายถึงว่ารู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปไปนั่ง โถนะคะแล้วก็ออกมาแบบเยอะนะคะแค่นี้เองนะคะวิธีการทานง่ายๆเราก็จะ เอา ประมาณใส่น้ำประมาณตรงนี้นะคะ หนึ่งแก้ว ใช้น้ำเปล่านะคะน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดา แบบนี้หนึ่งแก้วแล้วก็ ฉีกไฟโบติกนะคะ ปึ๊บอย่างนี้เลย ของเขาในนี้เขาก็จะเป็นผงสีขาวๆนะคะซึ่งในนี้เนี่ยจะเป็นตัวไฟเบอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำละลายนะคะนี่ ผงออกมาเป็นสีขาวแต่พอเจอน้ำปุ๊บเขาก็จะออกมาเป็นเป็นส้มนะคะที่เราเห็นดูเป็นก้อนๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาก็คือไฟเบอร์นั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมที่มากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทานเพียงหนึ่งซองเนี่ยจะมีคุณสมบัติเนี่ยพอเพียงพอแล้วนะคะอ่าไม่ใช่ยาถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยลำไส้เราจะไม่ขี้เกียจนะคะก็นี่ทำละลายได้ง่ายมากเลยนะคะนี่น้ำเมื่อกี้ที่เราใส่แก้วหนึ่งนะคะออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่าไหนดู ดูซิว่ากลิ่นเป็นยังไง อืมเหมือนน้ำส้มเราดีๆนี่เองเลยนะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอ้ย รสส้มเลย นะคะถ้าสมมุติว่าเราทานเครื่องดื่ม เช่นน้ำส้มอาจเป็นยี่ห้อเขาเราไม่โฆษณาให้เขาแล้วกันนะคะเป็นน้ำส้มที่เป็นขวดๆที่ไม่ได้อัดแก๊สนะคะก็จะเป็นแบบอย่างนั้นเลยนะคะทานแบบนี้นะคะก่อนนอนใช้เวลาแปดชั่วโมงแล้วตื่นขึ้นมาแล้วก็เข้าห้องน้ำสบายท้องนะคะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกถูกไหมหรือว่ามีกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นตัวแรง หรือคนปกติธรรมดา หรือคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ผิวพรรณแห้งอะไรประมาณนี้ พอดีกำลังเข้าคอร์สนะคะ โปรแกรมลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วจะลดไขมันตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ ก็ทานตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เอาอะไรที่มันค้างๆอยู่ในลำไส้เราเนี่ยออกให้หมดทำให้พุงเราแฟบแบนนะคะ ก็เป็นของที่ควรมีติดบ้านเอาไว้นะคะ ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ มีอย.รับรองเลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะมีเอาไว้นะคะ แล้วก็ทาน พอหลังจากที่เราทานติดต่อกันทุกวันแล้ว หลังจากตรงนั้นปุ๊บเราอาจจะทานวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันก็ได้นะคะ มีติดบ้านเอาไว้นะคะ ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สวยๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามีผลลัพธ์อะไรจากคนที่เขาทานไฟโบติกตรงนี้แล้วเราจะมาแชร์กันอีกที วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย